เอ๊ะเราเลี้ยวเข้ามาในเรื่องที่เรานัดแนะกับแฟนชวนหาเรื่องเอาไว้ว่าเราจะว่ากันด้วยเรื่องเมดเล่การเมือง เรื่องของสงครามน้ำลายเน่าๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ในช่วงเวลาสั้นๆที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าซัดกันนัวเนียนุงนังเลยทั้งในพรรคประชาธิปัตย์เอ่ย ซัดกันข้ามพรรคอะไรต่อมีอะไรเนี่ย แล้วก็มีคู่เอกอย่างคุณชวนหลีกภัยกับ คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีซึ่งถือว่าเป็นลูกหม้อของประชาธิปัตย์ ที่อยู่ร่วมกันมาหลายสิบปีอ่ะวันนี้ก็ออกมา ห้ามหันกันด้วยคารมนะครับแล้วก็ยังมีวันนี้ก็มีคุณ อลงกรณ์พลบุตรก็ออกมาสำทับอีก ต่างๆเหล่านี้เนี่ยคุณสุปันประเมินยังไงครับไอ้เรื่องของสงครามน้ำลายน้ำเน่าเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะประชาธิปัตย์กับ พรรคที่ถูกกล่าวหาว่าตกปลาในบ่อเพื่อนเท่านั้นน่ะมันยังมีพาดพิงไปถึงพรรคธนกิจการเมืองอะไรวุ่นวายไปหมดเลย มองยังไงอะตอนเนี้ย
เอาแบบตรงไปตรงมาเลยนะ
ครับ
นี่เริ่มต้นอย่า เพิ่งเริ่มต้น
นี่แค่เพิ่งเริ่มต้นพบ
เดี๋ยว ต้นเดี๋ยว
ประดาบก็เลือดเดือดใช่ไหมเออ
เลือดเดือดแล้วเดี๋ยวจะเลือด เนาะ เลือดจะนองเขต
โอ้ โอ้ครับ
ตอนจัดตัวลงเนี่ยพอแบ่งเขตชัดเจนนะตอนจัดตัวลงจะมีอีกหลายระลอกมา
อืม อืม อ๋อครับอ่า
แต่ก็จะมีทีมที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจจะล่อกันก่อน
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็จะตามมาด้วยก้าวไกล
อืม
ซัดกันอีกยก
อืม อืม
วันนั้นเนี่ยสายจัดวางเขาแสดงบทบาท
ครับ
รักกันนะรักกันนะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็
อืม
ประชาธิปัตย์เราก็เห็นอยู่
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ประชาชนได้ประโยชน์คุณศักดิ์ชัยพิจวีและท่านผู้ชม
ใช่ใช่ใช่
แต่
เออ
ประชาชนก็จะต้องมองปรากฏการณ์สาดน้ำลายเข้าใส่กันแบบ
อืม
มายืนดู
อืม
อย่าไปร่วมสงครามน้ำลายแบบกองเชียร์ฉันเคยรักคุณชวนคุณชวนพูดอะไรก็ถูกหมดฉันชอบคุณไตรรงค์ฮาดีไว้พูดอะไรก็ถูกหมด
อืม อืม
ฉันชอบเพื่อไทย
อืม
เพื่อ
อืม
นั่นอะไรก็ถูกหมดเราต้องถอยออกมายืนดูแล้ววิเคราะห์เหตุด้วยผลว่าสิ่งที่เขาสาดน้ำลายกันนี่มันเป็นยังไง
อืมครับ
แล้วประชาชนจะรู้ว่าอ๋อการเมืองมันเป็นแบบนี้เอง
อ่าฮะ
ไม่งั้นมันไม่ว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรทางการเมืองหรอกคุณศักดิ์ชัย
เออ ครับ
พี่ตัวผู้ชมแล้วคอยดูเถอะมาอีกหลายยกแม้แต่พรรคเล็กพรรคน้อย
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ก็จะมีปัญหากัน
อืมอืม
พรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยไม่ได้มีเรื่องเขตเลือกตั้งนะ
ฮะ
มันจะมีโควต้าเรื่องที่ว่า ถ้าพรรคไหนเป็นแกนนำรัฐบาลแล้วเราจะไปรวมกับปีกไหน
อ๋
เองถึงรู้
ครับเลือกข้างไหนแล้วได้เยอะที่สุด
คุณจัดการ ผู้โย
ครับ
พรรคที่
เออ
ยกก็อย่าคิดว่าจะนิ่งนะ
อ่าฮะ
30 กว่าสสใช่ไหมที่เข้าไปวันเมื่อ2วัน
อืม อืมอืม
โอ้นายกบอกโอ้ยมีคนบอกไปหาไม้ได้25นี่มันมา30แล้ว ไม่ใช่
<laughs> ครับ เออ
นะครับเดี๋ยวตอนแบ่งเขตลงอ่ะ เอาอีกเพราะบางคนมันทับซ้อนอยู่ไงก็ตอนนั้นตอนไปที่นายกไปรับมาเนี่ย
อืม ครับ อืม
ราชการไปรับมาเนี่ย
ครับ
ยังไม่ชัดเจนว่าจะลงว่าจะมาหรือไม่มา
อืม
เพราะว่ามาแล้วไอ้บางคนที่เขาเสนอตัวยกมือฉายไฟมาตั้งแต่ต้นนะผมไปกับนายกครับเนี่ย ก็ที่ทับ
อ่าฮะ
อะไรไง
อืมอืม
น่าสนใจ
อืม
แล้วพลังประชารัฐที่ตอนนี้ดูเหมือนจะแบเบอร์บางคนเนี่ยเขียนชื่อนายกติดข้างฝาไว้เลยดูโครงสร้างทางการเมืองนะ
อืม อ่าครับ
เดี๋ยวจะมีปัญหา
เออ ครับ
จะมีปัญหา
อืม
เพราะว่ายิ่งโดดเด่น
อืม
ก็จะยิ่งมีปัญหา
ครับ
โดดเด่นไม่ใช่พลังประชารัฐมีปัญหานะ
อืม
เป็นความโดดเด่นของทีมงานภายใน
อืม
แล้วจะมีปัญหาแล้วก็ณวันนี้ ถ้าถามว่าการวางจังหวะก้าวในการที่จะ สร้างการยอมรับของ หัวหน้าพรรคเนี่ย ผมถือว่าประสบ
ครับ
ในเชิงข่าวสาร
อืม ครับอืม
นะครับว่าจะพูดแบบภาษาทางการเขาบอกสร้างภาพลักษณ์ของ พลเอกประวิตร
อืม
ในที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกได้ดีเลยล่ะ
ครับอืม
เรียกว่าพอ air war ถล่มปุ๊บ ground war ตามเก็บอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะแล้วก็ได้กระแสโซเชียลได้อะไรมา
อ่าฮะ
แต่เรื่องที่ต้องถามว่าคนที่เคย พลเอกประวิตรอยู่
อืม
เหลือบไหลที่เคยมีบทบาททั้งหลาย happy หรือเปล่า
ครับอืม
ใช่ไหมฮะนั่นคือประเด็น
ใช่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 
แต่ต้องบอก นี่ก็คือการเลือกใช้คำ
อืม
ลุงป้อม
อืม
ถ้าเรามามองลึกลงไปเนี่ยพอลุงป้อมเนี่ยมันสลายความเป็นป้อมนาฬิกาหรือเรื่องนาฬิกาไปเลย
อืมอืมครับ
สลายคำว่า3 ปอไปเลยนะ
อ่า
เพราะลุงป้อมมันจะเข้าไปแทนที่
ครับ
มันจะมีความรู้สึกว่า จับต้องได้
อืมเป็นลุงใจดี
ใจดีเหมือนที่ไปคิดลุงตู่
อ่าฮะ ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็ เวลาพูดเนี่ย เวลาพูดลุงป้อมเนี่ยลุงป้อมทุกคำ
อืม
ทีมที่ชิปอิเมจ ภาพลักษณ์ของพลเอก
ครับ
แต่เวลาพูดถึงลุงตู่นี่ประยุทธ์พลเอกประยุทธ์
ครับอืมมัน
จะอะไร เกียดขับออกจาก
อ่า
กรรมแล้วก็ไปสอดคล้องกับกระแสไม่เอาประยุทธ์ด้วยไง
อ๋อครับ อือฮะ อืม
แต่เดี๋ยวที่ผมบอกว่านี่คือที่ยกมานี่คือความโดดเด่นที่จะกลายเป็นปัญหาภายในการทำงานร่วมกัน
อืม อืมอืม
ตอนนี้ภาพมันมาแต่พลเอกประวิตรไง
ครับ อืม
มันอาจจะกลบกระแสความเห็นแตกต่างได้อะไรได้ใช่ไหมใครจะเข้ามาใครจะไปของพลังประชารัฐใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันไม่เป็นหนุนเสริม
อืม
ภาพของพรรคหรือตัวสสที่จะลง
อ่า
เดี๋ยวพอแบ่งเขตเสร็จเจอปาร์ตี้ลิสต์อีก
อืม <laughs> ใครใครจะอยู่อันดับไหนอ่าฮะ
จากไปได้ทั้ง อันนี้ ครับเพราะแต่ละคนมันกระเป๋าหนักนายทุนพักกันเกือบ
เออ เออ
เอาละเดี๋ยวได้มีกันเนี้ยพรรคเล็กบางพรรคเนี่ยเล็งแล้วว่าเดี๋ยวใครจะมา
อืม
จะต่อยอดรับ เขาเรียกว่าโควต้าล้นจากพรรคใหญ่ยังไง
อืม ครับ
ถ้าต่อโควต้าล้นจากพรรคใหญ่ได้หมายถึงว่ามีสะพานเชื่อมที่จะ
อืม
เป็นฝั่งเป็นฝาหลังเลือกตั้งนะ
อืมโอ้โห ครับ เออน่าสนใจ
เนี่ย ก็เลย
อ่าฮะ
ตั้งคำถามว่า ไอ้สงคราม น้ำเน่า
น้ำลายน้ำเน่าอ่าฮะ
เพิ่งเริ่มต้น
เออครับ
แบบที่บอกถอยออกมาดูแล้วจัดการศึกษากับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรแล้วเราจะเข้าใจนี่คือ แหมผมจะใช้
อืม
ไอดีที่มารู้สึกว่า จะใช้คำว่าชาติพันธุ์นักเลือกตั้งได้ไหมมันจะแรงไปไหมไม่แรงนะ
อืมก็ยังดูเบากว่าคำว่าสันดานนะ <laughs> ยังดูสุภาพกว่าคำว่าสันดานนะ
เดี๋ยว
แล้ว
ไม่เอาไป
เดี๋ยว
นักเลือกตั้งแล้วกัน